ครับ นี่รถมอเตอร์ไซค์เด้อครับเด้อครับ กำลังแกะขายอะไหล่ครับ นี่ครับ อะไหล่ ใครสนใจ เบิ่งได้ครับ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์เก่าครับ มอเตอร์ไซค์เก่าครับ นี่ครับ นี่เขาไล่มาถามจักบาทสันมาก
โอ้ย เป็นหยังดอก เขาซื้อแล้ว
นี่ครับ อะไหล่
โอ้
อะไหล่รถ
แปลงก็มี
นี่ครับ สนใจ แกะขายอะไหล่ครับ รถเก่าครับ รถเก่าๆ ห้างๆ ครับ ผมซื้อแต่รถเก่าๆ ครับ ห้างๆ นี่ครับ อะไหล่ผม ล้อมีเนียมก็ยังอยู่ครับ นะครับ ล้อมีเนียมบ่ดุ้งครับ วัยรุ่นครับ ถูกใจวัยรุ่นมาซื้อได้ครับ นะครับ ท่อก็มีนะครับ ได้ท่อ ท่อ
นี่แหละครับ ตามช่องนี้ครับ
ครับ
บ่ได้
ท่อฟีโน่ครับ มีอยู่
สาม
ครับ นี่ก็จะเป็นล้อครับยาง
แบบมือกอด
เก่าก็มีครับ ยางเก่าหลายๆ เขาแกะไว้ใส่ เดี๋ยว บ่ให้แกะบ่ บ่
ไม่งับอยู่
บ่ เอาไว้อยู่ก่อน อันนี้ครับ ทีมงานกำลังแกะ นี่ครับ
ผู้นั่งถ่าก็มีครับ
ทีมงาน
ผู้นั่งถ่าออกก็มี สร้างไงเพิ่น
ยางครับ ขายเป็นล้ออะไหล่ได้ครับ
ผู้ให้กำลังใจก็มี
นะครับเด้อครับ ขายเป็นล้ออะไหล่ นี่ครับ คันนี้แกะครับ นี่ครับ
โอ้โหมันก็ขันอ่อนๆจังซี่วะ
แกะขายอะไรครับ โอ้พอเถอะซื้ออะไรส่วนไรน่าได้ขายผมแกะขายอะไร ที่เหลือผมก็แยกชิ้นส่วนขายครับ ตัดเส้นเล็กขาย แต่สนใจมาซื้อก็มาซื้อเป็นอะไร
แหมเอาวางสิเลยแหละ
ครับ เพราะว่าเป็นขั้นนี่ผมก็ซื้อมาแพงครับผมซื้อมาขั้นละ1,200 1,300ครับก็ตับตรงแล้วคนว่าผมขาย1,500 1,600แล้วคนก็ว่าแพงนะครับ มันก็มีหน่อยคนที่จะมาซื้อครับ พอมีไผมาซื้อ เพราะว่ามันแพงครับ ผมก็เลยแยกขายอะไร ดีกว่าครับ อันละ50 บาท60 บาทอันละ100ครับ มา ถามผมได้ครับ นี่อาร์ม
2 โลนะ
ขายอาร์มมันนี่สิครับ ไปเฮ็ดรถ พ่วงครับ อาร์ม ใหญ่ครับ อาร์มรถรุ่นนี้ใส่ล้อใหญ่ๆยางใหญ่ก็ได้ครับ
โอ้โห
บรรทุกได้สบายเลยอยู่ที่ยางครับ สไลด์เขาเอาเบลอาร์มันน้อยครับ ต้องหาอาร์มใหญ่ๆ
ไม่ใช่เลยคันลงไป
เอาไปยังสี่แหละ
นะครับ จะใส่แก๊สเป่า
กินเด้อ หยังน็อตยังบ่ออก